สบายดีตอนเช้าเด้อแม่หมอนกับเขาครัว อันต้มอันนี้นะ ต้มกระดูกเป็ดขาเป็ดต้มกระดูกขาเป็ด เฮ็ดน้ำสบ สิเฮ็ดน้ำสด <laughs> แม่หมอนก็เว้าบ่ถูกเนาะ ใส่หยังครบเรียบร้อยแล้วได้นี่ คือสิสุกแล้วแหละเบิ่งซีมมันก่อน แม่หมอนเฮ็ดลาบเป็ดเด้อมื้อนี้เด้อ อืมแซ่บแล้วพอดีแหละ เฮ็ดน้ำสดว่าซั่นซะต้มแซ่บกระดูกขาเป็ด นี่ นี่ก็สิเฮ็ดลาบ ที่ขัวมันสุกเฮ็ดลาบนี่ก็หอมเนาะซอยเรียบร้อย มะนาวสำพอไปบีบใส่ ลาบกินลาบขาเป็ดเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ก็สุกเรียบร้อย ต้มแซ่บขาเป็ด ต้มแซ่บกระดูกขาเป็ด สุกเรียบร้อยเลยเด้อ อันนี้ก็มาขัวเนื้อเพิ่นบัดนี้ เนื้อขาเป็ดสองขา ขัวมันสุกแล้วก็สิเฮ็ดลาบ ใส่น้ำอุน้ำปลาแดกแป้งนัวไปเรียบร้อยอยู่นี่นี่ ปลาแดกเขาก็ใส่น้อยนึงเขาบ่ได้ใส่หลายดอกเฮ็ดลาบนี่ ใส่น้ำปลาแดก แซ่บบ่มากินน้ำแม่หมอนเด้อ นี่ก็ขัวสุกเรียบร้อย มาบีบผักนาวใส่ มะนาวใส่ จะประมาณนี้สมหลายก็บ่แซ่บเนาะ บ่สั่นซะ อืม ใส่ข้าวคั่วหมักเผ็ด คลุกเข้ากัน ต้นหอมลงไป ตอนสุดท้าย เป็ดนี่ก็มันมัน พอซื้อมากินอยู่เด้อพี่น้อง ขาเป็ดโลหนึ่งสี่สิบห้าพันกีบ ได้สามขา ขาใหญ่ให้ขาน้อยก็ได้สี่ขา เป็นตาแซ่บบ่ลาบเป็ดแม่มอนลาบขาเป็ด <laughs> มันได้ ซื้อเป็ดเป็นโตมากินเด้อซื้อเอาขามันมาลาบว่าซั่นซะ ลาบแต่ขาบ่ได้มีเครื่องในไตท้องอิหยังดอกบ่ได้ใส่เครื่องในหยัง ลาบแต่นี่ก็แซ่บคือกันนั่นแหละเนาะ บ่แซ่บนำเครื่องในดอกแซ่บนำที่เราปรุง ซิมก่อน อืมพอดีเป๊ะเลย บ่ได้เติมหยัง ฮะกินน้ำแม่หมอนเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศทางนอกเด้อพี่น้องแดดแดดเลยมื้อนี้ เอาถ่านออกตาก ให้มันแห้ง ใครอยู่ฝนบ่ตกเมื่อคืนนี่ยันฝนห้ามทานสิตาย แดดมืดมือมันนี่ก็แห้งละ คนขยันข่อยก็ เลื่อยไม้เขาเตาเด้อไม้บ่พอเตา ไม้บักกะหลายก็บ่พอเตาเพิ่นว่าจังสิไปเอาอีกเลยนี่ ยังสิไปเอาอีกบ่ไม้นี่
ไปนะ
บ่เต็มเตาสำบ่
เห็น ตัดยอดบ้านในชายอยู่ก็เต็มเลย
เต็มบ่หมดหั่น
มันเหนื่อยเนาะเหนื่อยฮะ
เออ ตากแมงเม่า แม่หมอนอยาก ให้มันแห้งสิพัดปีกเพิ่นออก เอาแต่โตเพิ่นกินเหมาะกินเหมาะกินกับข้าวมันมันแล้วนี่ เอาถ่านลงเตาเมื่อคืนเลย แม่บอกว่าเมื่อยก็พักลูกเอ้ยวะ เพิ่นจมเมื่อย <laughs> แม่ว่าเมื่อยก็พักสิเฮ็ดเฮ็ดหยังวะ เออยัดเต็มทั้งนี้นี่ เต็มทั้งนี้แล้วก็สิขึ้นไปปอนไม้ลงทั้งผุนได้ทั้งเทิงผุนได้บาทนี่ทั้งโจมมันผุนได้พี่น้อง เอาเต็มขึ้นพุ่นแล้วก็เอาผ้าซ่ามันนั่นแหละอัดแล้วก็โพะดินใส่ ปิด ปิดแล้วก็ จูด ไปสั่นซะ เออตัดตัวนี้ใส่อีกเหลืออีกน้อยหนึ่งบ่คันสิเหลือ
นี่จะทอดน้อยนะตัดบ้าน
เออตัดถอนหน่อยใส่ทางปลายมันนั่น ทางปลายเสา อืมเอาแล้วบกม่วงนี่น่าอูเลย ฮะ
น้ำฝนตกน้ำมันนะ
ฮะเออ
น้ำฝนตกห้ากัน
เน่าเลย โอ้หน่วยนั่นก็เน่าฮะ เหลืองเน่าเลยทั้งเทิงนะ อ่ะตายปะเนี่ย <laughs> ตายระวังเด้อไม่ทับเด้อ ใหญ่ได้มะม่วงข่อยก็ได้ โอ้ยเน่าเลย อยากปิดถิ่มเด้ตัวนี้ฮะเห็นบ่ เน่าเลยพี่น้อง ม่วงนะอยากกินแล้วเบิ่งบ่ามันสุกมันสิแซ่บสำใดโอ้
หวานที่ไหนหมากห่วง
ต้นน่ะก็เน่าแม่ก็เบื่อตอมมันนะโอ้ยเด้
สามฤดูวะนี่บ่สามฤดู
ให้เด้นะฮะทิมแน่ในปิดอยู่ทั้งหมดนี่
คือเป็นดอก
นี่นะแมงวันตอมอันแมงกระเบื่อตอมนี่
หยังนี่
ปิดถิ่มซะเออเออเน่าเลยฮะ
นี่ เน่าเลย
นี่ต้นนี้ก็เน่านี่ ปิดออกตัวใดมันเน่าปิดถิ่ม
ก็ร้อนแล้วมันก็ร้อน
เออนั่นก็หล่นมันดอก เวลาเพิ่นก็เอาบันไดกาดขึ้นหัน ปอนไม้ลงทางนั้นแหละ ปอนไม้ลงเตานั่นแหละ เรามีหัวสลัด <laughs> กล้วยข่อยก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยเด้อกล้วยเฮือนนี่ก็ได้ ต้องค้ำแหล้วบ่ค้ำก็หักเลยเนาะ อืม สิมดมังม่วงกินแล้ว จักยังจักหมากหนึ่งสองสามสี่ห้า หกทั้งเทิงผล ยังหกลูก เบิดแล้ว <laughs> มังม่วงกินไม่หมด ว่าสิเกลือปลาให้เพิ่นเพิ่นว่าเฮาเกลือแล้วบ่ต้องเกลือเด้อเจ้าเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นเกลือเลย อันนี้นี่นี่นี่เห็นบ่ เลี้ยงไว้แก้ไขชีวิตการเป็นอยู่ในเฮือนนี่แหล้วเอาใหญ่เลย พอดีป่นพอดีปิ้งเลยโอ้ยเหงาหัวขึ้นมา จะยังจะโตแหละ <laughs> บ่หอดลอยดอก
เดี๋ยวบ่ดิ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องมาแกะไอ้ตู้ นั่นน่ะแม่สั่งเครื่องออนไลน์จะเป็นอะไรเนี่ยมาเบิ่งได้เลย
เบิ่งเบิ่งตู้ด้วย สั่งตู้ออนไลน์ตู้ใส่เสื้อผ้า ตู้ใส่เสื้อผ้าใส่หมอนใส่ผ้าห่ม เบิ่งด้วย มันใหญ่ส่ำใดมาประกอบเบิ่ง มันเป็นนั่น
มันจะเป็นแบบใด
รักโยมพะนะบ่พี่น้อง
ที่ว่าเบาๆนี่
อืมจังว่าเบิ่งมันสิแข็งแกร่งอยู่บ่ คือเขาโฆษณาอยู่บ่
ฮะ
ใครเบิ่งด้วย
สามไปเด้อ อันนี้วะเด้นี่เห็นบ่หูมัน
เออนั่นแหละหูปฮะ มีสามสีสีแดงสีฟ้าสีครีม ก็เอาสีแดงสีทางกลางมันถืออยู่บ่เขามาส่งให้นี่ถืออยู่ สีแดงอยู่บ่ สีออกอ่ำๆแบบม่วงก็คำว่าแดงก็เป็นแบบอยากออกม่วงนะ มัน สิบหูบโลดหูบโลดนะ
เช้าสอง
รุ่นเบิ่งพี่น้องรุ่น รุ่นตู้ใหม่
สิเป็นแบบใดตู้
<laughs> รุ่นตู้ใหม่รุ่นตู้ใหม่
บ่มีแนวบ่มีแนวแจกมาบ่วะ
<laughs> รุ่นตู้ใหม่เป็นไงเด้อ งามบ่รุ่นใดๆพอกระถ่ายวิดีโอส่งไปให้เพิ่นเลยได้ ขอยว่าคันบ่ได้ตรงโป๊ะข่อยส่งคืนเด้อข่อยว่า <laughs> สิ่งที่ข่อยสั่งแล้วบ่ได้ตามข่อยสั่งนะ ข่อยส่งคืนได้ข่อยว่า
โอ้โตสิประกอบได้เด้ คือว่าเป็นลึกแท้อันนี้
อ้าวมันสามห้อง มันมีสามห้องตู้นะ
เห็นอะไรวะอันนี้ยังอันนี้เนี่ยโคตรเหือ นี่ได้ดี
อืม เบิ่งเด้อเขาประกอบในใด
เป็นอยู่บ่แหละนี่ เริ่มเด้อ ตู้ผ้าก็มีเนาะโอ้ย
อืมตู้แบบนี้แล้วมันสบายยกไปยกมาหนนะ อืมมันบ่นักตู้ไม้เขาเพิ่นยากเอาคืนทั้งหอกทั้งเฮือน
ทางได้ทางหนุ่มทางเทิง จับมึงดิ
อืม
จับตัวได้ถึงหนุ่มทางเทิง เทิงหมดตัวน่ะยันแมนเอ้า คือเป็นสีวะ ตัวหนุ่มเทิงคือเรา
อันนี้เออทางนี้ได้ทางลุมอันนั้นหีดลงอันนี้หีดสิบมันหีดลงอันนี้
เออ
เออทางนั้นแหละทางเทิง ทางนี้ทางลุมข้างล่าง
แสดงว่าสอดกันเบิด
อืม
เอาแบบนี้
เป็นข้างล่างอันนี้หีบสิบมันโหดอันนี้อ้าวมันคือเป็นสีนี่มันคือเป็นสีแดงอย่างของข่อยบาดนี้
แล้วสีจะยากแล้วมันเป็นเดียวกัน
เออเป็นสีแนวนี้นะบาทนี่ โอ้ยขี้ตัวละสั่งสีหนึ่งผัดใส่สีหนึ่งบาทนี่โอ้ย
จะได้ดีเขาโตไปได้ดี
บัดนี้ก็มาเบิ่งนางอ้นประกอบตู้ให้แม่หมอนเด้อ ถ้าเบิ่นเฮ็ดเมื่อวานบ่ฮู้จักปึกเลยอืม บ่ฮู้คิดบ่ออก นี่ผู้เฮ็ดสิเฮ็ดเป็นบาทนี่ นี่ถ้าเบิ่นได้ประกอบแล้วจะได้นั่นหั่นเลยตั้งแต่เท่านั้นน่ะเมื่อคืนนี่โอ้ยทำบ่ฮู้เลยแม่เอ้ยโทรให้ตาอ้นมาเฮ็ดเด้อ มันฮู้เพิ่นว่า เออหั่นเด้
ปินพัดลมมาให้แม่ดูลูกมันเด็ก
โอ้ยเพิ่นลงมาทางปินมาทางเป็นมาทางพี่ อืม
จึงถอดใส่ผ้า
อืมเบิ่งอะถ้าเบิ่งต่อไปแบบมาแล้วมันสิเป็นจั่งใดเนาะ เออ เป็นทรงแล้วนี่ก็ยังขายอยู่เด้อบาทนี่ เป็นสามห้องแล้วเด้อนี่
เบิ่งนะ ลุงลุงเอาน้ำให้น้องกินน้องอยากกินน้ำนี่
ส่งมาก็บ่ตรงปกดอกพี่น้องเอ้ยสั่งแล้วหนึ่งพัดส่งแล้วหนึ่ง มันกินอยู่มันอยากลิน น้ำหรือหยังหรือน้ำเคี้ยวมันเย็นนะ
มันเกี่ยว
นานจนมันถอกเสร็จตัวเองนะคะเมียนไหมเอาเมียนเอาเมียนงานเมียนซะ
อย่าลิ้น
อย่าเล่นอย่าเล่น
เราไม่เท่าเลยเด้
เว้าเลยไหม ยายเว้าเมื่อกี้นี่ อย่าเล่นอย่าเล่นเพิ่นก็อย่าเล่นอย่าเล่นลืมถ่ายน้ำบ่ทัน
อืม
อย่าเล่นอย่าเล่น อย่าเล่นเด้อให้แม่เฮ็ดเด้อ ให้แม่ประกอบเด้อประกอบตู้ให้ยายเด้อ ได้ขันสั้นสองเลยเด้อบาทนี่ นี่ เบิ่งพี่น้อง ก็สิเอาอันน่ะซบเข่าแล้วบาทนี่ ผ้านี่ก็บ่ได้มักเลยสั่งแบบหนึ่งได้มาแบบหนึ่งโอ้ย โหดเลย
ต้องแค่เบิ่งอันนี้สิก่อน
บ่เป็น บ่เป็นตาสั่งเด้อของสินค้านี่พี่น้องเอ้ยออนไลน์แบบนี้แหละเฮาสั่งแล้วหนึ่งนะคะเอาแล้วหนึ่ง มาให้เฮามันบ่ถือ บ่ได้ขายเบิ่งตอนนั้นไปเอาอยู่บริษัทนะ คันขายเบิ่งก็เห็นสีนั่นนี่เขาบ่เอาซ้ำ เขาส่งคืนแล้วเขาบ่เอาแล้วเขาบ่ได้ขายเบิ่งมันจะมาขายอยู่เฮือนไป ขี้ข้าน นะเอามาแล้วก็เอามาเลยซะ มาหอดเฮือนเลยนะเรื่องมันนะ กลางแล้วเรียบร้อยเด้อบาดเด้อ กลางแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ นี่
มันขาดเลย
นี่นี่แหละตู้ฮะ เป็นขานะนี่ซบเข่าหีดสิบอัดเลย
นี่ว่าอีแม่
อืมมาทางทางหลุมมันมีสิบอยู่บ่นะ มีบ่สิบทางหลุมนะ
บ่บ่มี
อะไร สิบทางหลุมบ่มีมันก็โน้เข่าแล้วว่าแบบนี้
บ่มี
โอ้ยการบ่ว่าแล้วแนวนี้ เสียงเลื่อยเด้อพี่น้อง แต่บนเพิ่นซอยใหม่ เออ เป็นแนวนี้ เห็ดโลไอ้ดีเนาะ
มันเป็นผ้าม่าน
เห็ดโลไอ้ดีอันนี้
มันผ้าม่านติด
อืม ฮะ สั่งแนวหนึ่งได้แนวหนึ่งเอ้ยอย่าเลยเด้อแม่หมอนบ่สั่งในเครื่องออนไลน์นี่ บ่ได้ดังใจมักเลย
เข้าเฮ็ดเนาะ
สั่งแบบหนึ่งมาโฆษณาขายให้แนวหนึ่ง มาส่งมาให้เฮาให้เป็นแบบหนึ่ง ฮะ
เอา
พ่อบ่เล็กค่ะ เป็นได
ไม่ละ
หึ
พ่อก็บ่ได้ใช้นี่
ครึ่งอยู่บ่มันเข่งอยู่บ่
ทำนี่นะ
อืม เอาสำนี่แหละพี่น้องคลิปนี้ก็ บ่มีหยังเนาะ ได้ตู้ใหม่แล้วก็
เช้าสั่งเด้อเป็นตา
เออบ่เป็นตายาและบ่สั่งและสองแสนกว่า
เป็นตาสแต็ก
แพง อ่ะแค่นี้โอเคพี่น้องบายเด้อให้นางอ้นมาประกอบตู้ใส่เสื้อผ้าให้แล้วก็แซวขึ้นทั้งเฮือนพุ่นแหละบาดนี้